ปั่นป่วนทั้งคืน
ใช่ทั้งวันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วล่ะเรื่องนี้
มีคนปล่อยข่าวที่ปล่อยเริ่มจากปล่อยเอกสารออกมาก่อน
ค่ะ ใช่แล้ว
ไปดูสักนิดสิครับว่าเอกสารอะไรที่เขาปล่อยกันออกมา
เอกสารไหน บนหน้าจอเลยค่ะ นี่คือเอกสารที่ถูกเผยแพร่
อ่ะโอเค ครับแล้วก็โฟกัสไปตรงหัวกระดาษครับ
แล้วก็มีข้อความสั้นๆ หัวกระดาษสั้นๆนะคะประกาศแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ย่อเรื่องนะครับนี่คือหน้าตาของ
ค่ะ
พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมย่อเรื่องก็คือเป็นโปรดเกล้าประกาศแต่งตั้งตุลาการศาล
ค่ะ รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
ใช่ค่ะ
คล้ายกับไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในแผ่นแรก
ก็เป็น
ก็ เป็นเรื่องของการพรรณนาความว่าปัญญาอุชาชนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครบวาระต้องพ้นตำแหน่ง
ค่ะ
บัดนี้วุฒิสภาเห็นชอบให้สราวุธทรงศรีวิไล เข้ามาทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแทน
ดำรงตำแหน่ง ค่ะ
สาระแค่นั้นใช่ไหมครับแต่คราวนี้
ใช่ค่ะ
กรี๊ดกันทั้งประเทศมันอยู่ที่เอกสารแผ่นที่2ที่ส่งกันเข้ามาครับ
ค่ะ
ไปดูเอกสารแผ่นที่2
เอกสารแผ่นที่2นะคะเราจะล้อมกรอบให้ดูเห็นภาพชัดเจนแต่สรุปความว่าจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายสราวุธทรงศิไลเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ 29 สิงหาคม 2568 ประกาศณวันที่ 29
ให้ขีดเส้นใต้ตรงประกาศณวันที่
29 สิงหาคม
29 สิงหาคม 2568 จำได้ใช่ไหมครับ29
68 ค่ะ
สิงหาคือวันอะไร
9วันเดียวกัน
คือวันที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินคดีอิง
ใช่แล้ว
ตัดสินว่าอิงมีปัญหาทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
พ้นจากตำแหน่งนายก
ดังนั้นจึงให้นายกอิงพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
พ้นจากตำแหน่ง ตั้งแต่ 29 เหมือนกันเพราะอ่านวันที่ 29
อ่านคำตัดสินวันที่ 29 ตัดสินวันที่
ใช่ค่ะ
29 ก็มีผลวันที่ 29
ใช่ค่ะ ประกาศแต่งตั้ง
หนึ่งในองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ร่วมตัดสินและร่วมอ่านคำตัดสินในวันที่ 29 ก็คือปัญญาอุชาชน
อ่านคนแรกเลยคือท่านปัญญาด้วย
แต่โปรดเกล้าฉบับนี้ซึ่งประกาศณวันที่ 29 สิงหา
ค่ะ
ระบุว่าปัญญาพ้นวาระ
ค่ะ
จึงโปรดเกล้าแต่งตั้งสราวุธเข้ามาทำหน้าที่แทน
สราวุธ ใช่ค่ะ
ทั้งนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศมาณวันที่
ลงวันที่ 29 สิงหาก็คือตั้งแต่ 29
อ่ะก็เป็นวันเดียวกัน ในบัดดลโอ้โหยิ่งกว่าป่าช้าแตก
โอ้โหสังคม ใช่ค่ะเขาก็เอาข้อความเอา เอกสารตรงนี้มาเผยแพร่และวิจารณ์กันเยอะแยะมากมาย
เขาก็วิจารณ์กันว่าเอ๊ะ29 สิงหา ปัญญาอุชาชนพ้นสถานะตุลาการไปแล้ว
ทำหน้าที่ได้ไหม
ร่วมตัดสินร่วมอ่านคำตัดสินได้อย่างไรแสดงว่า คำตัดสินคดีนายกอิงโมฆะหรือเปล่า
อันนี้คือสิ่งที่ถกเถียง
โอ้โห สนั่นหวั่นไหวกันทั้งประเทศทั้งคืนเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ดนัยไม่นอนเลยค่ะ
ไม่แค่นั้นครับ พี่ไพศาลพืชมงคล
ใช่ค่ะคน
ต้องเข้าใจก่อนพี่ไพศาลพื้นฐานเป็นนักกฎหมาย
เป็นนักกฎหมายมีสำนักงานกฎหมาย
ขณะเดียวกันณวันนี้ก็เป็นนักเฝ้ามองทางการเมือง
ค่ะ
เคยอยู่กับนักการเมืองเคยอยู่กับการเมือง
ค่ะ อยู่กับลุงป้อมด้วย
โอเค ครับอยู่กับหลายคน
หลายคน
บิ๊กจิ๋วก็อยู่ โอเค พี่ไพศาลพืชมงคลได้โพสต์ถึงเอกสารทั้งสองฉบับดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ
ดังต่อไปนี้ครับ
นี่เลยอ่านเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านใหม่มีผลตั้งแต่ 29 สิงหาคมก็คือตั้งแต่ 0.01 ของวันที่ 29 สิงหาคมและมีผลให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านที่หมดวาระแล้วต้องพ้นจากตำแหน่งโดยอัตโนมัติทันทีในเวลา 0.01 ของ 29 สิงหาคม ค่ะ แต่ปรากฏว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ได้รับโปรดเกล้าไม่ได้ขึ้นนั่งพิจารณาพิพากษาคดีในขณะที่ตุลาการที่พ้นจากตำแหน่งแล้วได้ขึ้นนั่งพิจารณาพิพากษาคดีนายกแพทองธาร เมื่อเป็นเช่นนี้จะทำให้การพิจารณาพิพากษาคดีนี้ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะผู้ที่พ้นจากตำแหน่งแล้วไม่มีสิทธิ์นั่งพิจารณาคดีหรือออกความเห็นที่มีผลในทางคดีส่วนตุลาการท่านใหม่ซึ่งมีสิทธิพิจารณาพิพากษาคดีและออกความเห็นในการพิจารณาพิพากษาคดีกลับไม่ได้พิจารณาคดีนี้
ถ้าคำวินิจฉัยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญจะเป็นโมฆะหรือไม่ท่านสาธุชนลองพิจารณาดูโอ้โห
ลองพิจารณา นี่ไงเปิดกว้างให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ไง
แบบนี้จะยุ่งไหมล่ะครับและที่ตัดสินไปแล้วจะว่าอย่างไร
ค่ะ ต่อด้วย
แล้วถ้า
คุณแพทองธารถวายฎีกาว่าทำวินิจฉัยเป็นโมฆะหรือไม่ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
โอเค เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มีคำถามเยอะอย่างแรกไม่ค่อยเชื่อว่าระดับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะหลวมกันได้ถึงขนาดนั้น
ใช่
จะกลายเป็น
จะทำให้เกิดปมแบบนี้อ่ะ
มังกรตกท่อของผู้ว่าชัชชาติ
เกยตื้นเหรอ
ไม่ได้เป็นไปได้
ไม่น่าใช่
ระดับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะกลายเป็นมังกรมาสะดุดแล้วก็ตกท่อของดร.ชัชชาติเป็นไปไม่ได้
ไม่ควร
ดังนั้นเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จึงทำหน้าที่สืบค้นต่อ
ใช่แล้ว สืบไปสืบมา
วิธีการสืบค้ นก็คือโฟกัสไปที่ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาล
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
พ.ศ. 2561โฟกัสให้ชัด
2561 นะครับ
ฉบับนี้บนจอฉบับนี้แหละค่ะเราจะไปดูในฉบับนี้ค่ะ
จากนั้นเราก็พลิกไปที่มาตรา
ค่ะ
16 น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงน่าจะหยิบฉวยมาใช้ในการมองโปรดเกล้าฉบับนี้
ที่เถียงกันอยู่
และผลของคำตัดสินในคดีนายกอิงด้วย
ค่ะ มาตรา 16 มาตรา
ไปดูมาตรา 16 สักนิดสิครับ
16 บอกว่าก่อนเข้ารับหน้าที่ตุลาการต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำ ดังต่อไปนี้
โอเคสรุปก็คือ คุณสราวุธทรงศิวิไลมีโปรดเกล้าให้เข้าทำหน้าที่ตุลาการ มีผลตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาก็จริง
29
ประธานโทษ 29 สิงหาก็จริงแต่คำถามก็คือคุณสราวุธได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์หรือยัง
ใช่ค่ะ ยัง
โอเค
วันนั้นยังแน่นอน
ยัง เพราะ โปรดเกล้า 29 สิงหา
ค่ะ
ย่อมถวายสัตย์วันนั้นเลยเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะแล้ววันนั้นไม่มีข่าวด้วยว่าเขาเข้าสายสัตว์ใดๆ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
งั้นไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอน
ก็ในเมื่อมีโปรดเกล้าแต่ยังไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์
ค่ะ
คุณสราวุธทรงศรีวิไลก็ยังเข้าปฏิบัติหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้
ทำหน้าที่ไม่ได้ คือยังทำหน้าที่ไม่ได้พูดง่ายๆ
ยังทำหน้าที่ไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะถือว่ายังไม่สมบูรณ์ในการเข้ารับตำแหน่ง
อ้าวแล้วคนที่พ้นวาระครบวาระแล้วมันต้องพ้นวาระไปแล้วล่ะ
ทำหน้าที่ต่อได้ไหม
ขณะที่คนใหม่ยังเข้ามาทำหน้าที่ไม่ได้คนเก่าทำหน้าที่ได้หรือไม่ในช่วงรอยต่อในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
ก็พลิกไปดูมาตรา 17 มาตรา
อ่ะมาดูมาตรา 17 ค่ะ
17
เข้าประเด็นเลยแล้วกันใช่ไหมคะ
อ่ะ
ในกรณีที่ตุลาการพ้นจากตำแหน่งตามวาระให้ตุลาการที่พ้นจากตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่าตุลาการที่แต่งตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่เอาสองบรรทัดนี้เลยบรรทัดครึ่งนี้แหละ
จบ
ชัดเจนนะไม่ต้องแปลความเยอะ
คนเก่าก็คือปัญญาคนใหม่ก็คือสราวุธ
สราวุธ
คนเก่าปัญญาครบวาระต้องพ้นวาระต้องพ้นตำแหน่งตามวาระ
ใช่ค่ะ แต่ยังทำหน้าที่ต่อ
แต่ ก็ยังจะต้องปฏิบัติหน้าที่จนกว่า ตุลาการท่านใหม่ก็คือสราวุธ เข้ารับ หน้าที่คำถามก็คือแล้วสราวุธจะเข้ารับหน้าที่ได้ตั้งแต่วันไหน
หน้าที่ ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์คำถามก็คือวันที่ 29 สิงหาเข้าเฝ้าถวายสัตย์หรือยัง
ไม่มีข่าวแสดงว่ายังไม่มีค่ะ
ถ้ายัง ก็แปลว่าปัญญาต้องทำหน้าที่ต่อไป
ยังไม่สมบูรณ์ ใช่ค่ะ
วันนั้นทำหน้าที่ได้
ค่ะ
วันนั้นตัดสินอรรถคดีได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะถือว่าจบไหมคะ
จบไหมครับ
หรือใครจะแย้งข้อไหนคะ
แลกเปลี่ยนกันได้เรื่อยๆ
แลกเปลี่ยนกันได้เราเปิดกว้างแต่ว่าเราดูจากข้อกฎหมายออกมาแบบนี้ไม่ต้องตีความเลยชั้นเดียวเชิงเดียวมันชัดเจนในตัวเองใช่ไหมคะ
จบ น่าจะจบนะ
จบข่าว
น่าจะจบนะน่าจะจบนะ
หรือใครไม่จบอ่ะมาแย้งกัน
น่าจะจบนะครับ
ค่ะ